มันก็ต้องวิ่งเข้าเลนด่วนอยู่ข้างใน
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ทางกรมทางหลวงได้จัดการสัมมนาครั้งที่สอง ในโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุงและแก้ปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ตอนบวังน้ำวนถึงบนาโคก ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทรัลเพลส โดยมีร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานโดยในปัจจุบันทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ที่พาดผ่านจังหวัดสมุทรสาคร ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกสามร้อย ถึงกิโลเมตรที่ ห้าสิบสามบวกแปดร้อยเจ็ดสิบ บวังน้ำวนถึงบนาโคก ในบางช่วงยังไม่มีทางคู่ขนาน ซึ่งมีแนวโน้มที่มีปริมาณจราจรเพิ่มขึ้น จนทำให้จำนวนช่องจราจรไม่เพียงพอ ซึ่งจะทำให้เกิดการจราจรติดขัด และเพื่อรองรับการก่อสร้างสถานีบริการทางหลวง หรือ Service Area ของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสาย เอ็ม แปดสิบสอง ที่จะก่อสร้างในอนาคต รวมถึงรองรับทางรถไฟสายแม่กลองที่ตัดผ่านแนวเส้นทาง จึงจำเป็นต้องมีการออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรระดับดินในช่วงดังกล่าวให้มีความเหมาะสม รวมทั้งสอดคล้องกับการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมของทางหลวงและรองรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสาย เอ็ม แปดสิบสอง เพื่อให้เกิดการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมอย่างบูรณาการ อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ทาง ตลอดจนช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวและรองรับการขนส่งสินค้าเกษตร รวมถึงสินค้าอื่นๆระหว่างภาคกลางและภาคใต้ทั้งนี้จากการตรวจสอบพื้นที่ศึกษาในระยะ สอง กิโลเมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ เข้าไปในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำดอนหอยหลอด ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ อีกทั้งแนวเส้นทางโครงการผ่านทางคลองสุนัขหอน ซึ่งเป็นคลองประวัติศาสตร์ จึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ก่อนดำเนินการก่อสร้างโครงการตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัท City Plan Professional จำกัด บริษัท Asia Lab and Consultant จำกัด บริษัท Intel Plan จำกัด และบริษัท Visit Engineering Consultant จำกัด ให้ดำเนินการศึกษาโครงการดังกล่าว สำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมสรุปผลการคัดเลือก รูปแบบการพัฒนาโครงการสัมมนาครั้งที่สอง เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษาในด้านต่างๆ โดยเฉพาะสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประกอบการศึกษาให้เหมาะสมค่ะ สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา